มาแล้วพี่จ๋า เก้า เดือน เก้า เขาว่าเป็นวันช็อปแห่งปีนะครับณัฎฐาออโต้เลยจัดรถดีๆ มาทำโปรโมชั่นส่งท้ายหน้าฝนต้อนรับหน้าหนาวนะครับ รายละเอียดทั้ง สาม คันนี้นะครับ ผมบอกได้เลยครับ รับไปเลยส่วนลด หนึ่งแสนสองหมื่น บาท detail จะเป็นยังไงตามผมมารับชมไปพร้อมกันนะครับ เริ่มต้นกันด้วยคันแรกนะครับ MG ZS ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คันนี้นะใช้งานมาแค่เพียงปีเดียวเท่านั้นเอง จากเดิมผมขายอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้นะครับผมขายโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันต่อมานะครับในส่วนของตัว MG ZS นะครับ ตัวนี้เป็นตัว X Sunroof ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ราคาร่วงลงมากๆนะครับ วันนี้นะครับผมจัดไปเลยนะครับ จากเดิมขายอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้ลดพิเศษไปเลยครับ เหลือ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท คันที่ สาม นะครับ สุดท้ายแล้วนะครับกับ MG ZS นะครับ คันนี้เป็นปี สองพันสิบเก้า เช่นกันนะครับ กับตัวท็อปสุด X Sunroof ขายให้ราคาเดียวกันครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหานะครับ รถใช้งานช่วงสิ้นปีนี้ครับไม่ว่าจะเป็นเที่ยวปีใหม่นะครับ เที่ยวคริสต์มาสนะครับ เทศกาลอะไรก็แล้วแต่บอกได้เลยครับว่ามาที่เรานะครับได้รถดีๆราคาถูกๆไปแน่นอนครับ